ดูโฆษณาจบแล้วเห็นไหมฮะ เราพร้อมเคียงข้างคุณนะฮะ แก้หนี้สร้างหนี้เราจัดการให้นะครับแต่ตอนนี้ สร้างหนี้นี่จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ธนาคารปล่อยกู้โคตรยากเลย นะ นะก็สนใจติดต่อได้ที่ LINE ID @Antonio นะครับ โอเค <coughs> แกแอมเล็กน้อย เรามา ดู ข่าวที่2กันนะครับก็เอามาจากฐานเศรษฐกิจนะฮะเมื่อกี้เอามาจากกรุงเทพธุรกิจคราวนี้มาจากฐานเศรษฐกิจนะเขาเครือกันนะเครือเนชั่น เขาพาดหัวข้อข่าวไปว่า ฟื้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหานะครับมันเป็นบทบรรณาธิการในฐานเศรษฐกิจนะ เขาก็เขียนไว้ว่า ภาคธุรกิจอสังหาเนี่ยนะครับมีความสำคัญสูงมากนะครับกับเศรษฐกิจไทย โดยมีสัดส่วนน้ำหนักใน GDP ประเทศสัดส่วนอยู่ที่ 8-12% มูลค่าสูงกว่า 1.5 ล้านล้านบาท เป็นรากฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ หากอสังหาริมทรัพย์ขยับฟื้นตัวหรือขยายตัวได้ ภาพรวมเศรษฐกิจก็จะขยับตัวได้ และที่สำคัญวงจรหรือห่วงโซ่อุปทานตลอดสายทางของธุรกิจอสังหาเกี่ยวข้องทุกองคาพยพ ถ้ารัฐบาลจะขยับนะครับ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ภาคอสังหาจะเป็นกลไกที่กระตุ้นและได้รับผลกระทบได้รับผลจากการกระตุ้นไปทุกภาคส่วนมากที่สุด มากที่สุดเลยนะ นักธุรกิจพัฒนาธุรกิจอสังหาเนี่ยนะครับ บุคคลที่เกี่ยวข้องในแวดวงต่างชี้ให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียน สร้างกำลังซื้อ ปั่นหมุนครบวงจรตั้งแต่แรงงาน หาการซื้อหาวัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นนะเช่นเหล็กปูนไม้กระเบื้องมุงหลังคานะอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นในบ้าน อุปกรณ์เครื่องครัว การจัดหาอุปกรณ์บันเทิงภายในบ้านการจัดการบริหารการขาย การจัดการแหล่งสินเชื่อระบบการเงินระบบธนาคารนะ สถานะของธุรกิจอสังหาในขณะนี้อยู่ในภาวะซึมเศร้า เมื่อกี้ก็คือพูดถึงง่ายๆคืออสังหาเนี่ยมันขายบ้านในหลังหนึ่งนี่คือทุกอย่างไม่หมุนไม่หมดนะ คนงานก็ได้ตังค์ วิศวกรก็ได้ตังค์บริษัทรับเหมาก็ได้เงินนะร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ได้เงินเหล็กขายเหล็กขายปูนขายไม้ขายกระเบื้อง ขายฝ้าขายสี นะอุปกรณ์ภายในบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับ อุปกรณ์เครื่องครัว ทีวีตู้เย็นแอร์อะไรอีกอะเครื่อง พัดลมฟอกอากาศไม่ใช่สิ เครื่องฟอกอากาศ นะ อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลย นะครับ แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องเช่นธุรกิจบริการต่างๆเอาเช่นอะไรพวก บริษัทโบรกเกอร์บริษัท เขาเรียกว่าบริษัทที่เป็นบริหารงานขายนะครับ หรือพวกนิติบุคคลนะคือพูดง่ายคือแม่งครอบคลุมไปเกือบ เยอะเลยอะครับในภาคธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกระตุ้นนะเดี๋ยวเขาบอกว่า GDP ประเทศนะเป็นอสังหาริมทรัพย์สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 12% นะครับ แต่ว่าตอนนี้สถานะธุรกิจอสังหาคือ แม่งซึม <laughs> มันซึมเซาเว้ยนะแต่ก็บอกว่าแต่กำลังอยู่ในช่วงขยับฟื้นตัว รอจังหวะนะ โดยอาศัยกำลังซื้อจากต่างชาติหลังสัญญาณเปิดประเทศเขาไม่หวังคนไทยนะเขาหวังต่างชาตินะ เขาบอกว่าหลังสัญญาณเปิดประเทศเนี่ยเป็นสัญญาณตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยส่วนใหญ่เป็นกำลังซื้อจากชาติยุโรป 60% แม้จะยังไม่เท่าเดิม ช่วงก่อนโควิดนะแต่ก็เป็นโอกาสฟื้นกลับมาสู่ปกติ ขณะที่กลุ่มคนจีนเนี่ยนะครับกำลังซื้อหลักเนี่ยแม้จะยังเดินทางเข้ามาไม่เต็มที่ แต่ก็ยังมีความนิยมอสังหาไทยต่อเนื่อง โดยพฤติกรรมของคนจีนที่อยู่อาศัยในไทยเนี่ยมักจะซื้อพ่วงแพ็กเกจให้ความสำคัญกับสถานที่ใกล้โรงเรียนนานาชาติโรงพยาบาลชั้นนำ นะครับ มีข้อมูลจากนะครับประมาณการธุรกิจอสังหา มีสัดส่วนการซื้อ ของต่างชาติประมาณ 15% 15% เองนะฮะแต่เป็นความหวังอันสูงสุดเลยนะ ขณะนี้ต้องยอมรับว่าต่างชาติเป็นดีมานด์ถาวรของธุรกิจอสังหาไทย ซึ่งเป็นความต้องการซื้อที่มีมาต่อเนื่องในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมา ขณะที่ข้อมูลศูนย์อสังหาไทยยืนยันว่ามีทรัพย์สินรอการขายใน 21 จังหวัดทั่วประเทศมีมูลค่าประมาณ 1.2 ล้านล้านบาท ซึ่งต้องอาศัยระยะเวลานานในการระบายสต็อก การเปิดทางหรือผ่อนผันให้ต่างชาติถือครองทรัพย์สินได้สะดวกขึ้น อาจเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยระบายสต็อก <laughs> มันคงไม่ไปซื้อมั้งครับ <laughs> ฝรั่งมันคงไม่มาซื้อบ้านมือสองแล้วเอาไปรีโนเวทมาอยู่หรือมั้งผมว่านะ อย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลต้องมีมาตรการและเงื่อนไขควบคุมป้องกันผลกระทบระยะยาวโดยอาจจะหาแนวทางการกำหนดโซนที่ชัดเจนในการให้ต่างชาติซื้อบ้านแนวราบและที่ดินในไทยได้การที่รัฐบาลกำลังพิจารณาให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้1ไร่ หากนำเงินมาลงทุน40ล้านและแช่เงินนั้นไว้3ปี นะฝรั่งเอาเงินมา40ล้านก็คือแค่ ประมาณล้านกว่าเหรียญเองอะของมันอะนะเกือบตอนนี้มันเกือบ37แล้วอะล้านเหรียญนิดๆนะแล้วมันนอนนิ่งๆไว้3ปีนะเอาไปเลยนะครับซื้อที่ดินได้เลยนะครับ1ไร่ในไทยนะครับ เขาว่าจึงไม่ควรที่ทุกภาคส่วนออกมาปฏิเสธนะครับ หรือตั้งข้อหาขายชาติเร็วเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไต่ตองดูก่อนว่าให้ต่างชาติมันก็อาจจะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยผ่านภาคอสังหาได้นะครับเขาบอกมาแบบนี้ การพิจารณาแนวทางต่างชาติซื้อสินทรัพย์ถาวรนั้นอาจเทียบเคียงกับประเทศบางประเทศได้ ก่อนเฟ้นหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุด เป้าหมายเพื่อฟื้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาควบคู่กับมาตรการการดูแลกำลังซื้อภายในประเทศผสมผสานเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนระบายสต็อกสร้างใหม่ ฟื้นห่วงโซ่อุปทานทุกสินค้าเกี่ยวเนื่อง อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับนี่คือบทบรรณาธิการของฐานเศรษฐกิจเขานะก็มองว่าอสังหาคือทางรอด เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นขึ้นมาได้และความหวังคือ นักลงทุนชาวต่างชาติ นะครับอ้าวรอลุ้นกันดูว่า จะเป็นกันยังไงต่อไป